สบายดีป้าลุง บักหลาสิไปไสลูก
ไปโรงเรียน
โอ้ยไปโรงเรียน มือแรกพี่น้องสิเป็นอะไรรอลุ่นรอส้มน้ำกัน
เก่งเด้อ เด้อ
เบิ่งอีแม่อวยรถกันอย่าเอียงลูกยันเสือขาวเปื้อน โอ้ยสั่งนี่อ่ะมายืนถ่ายรูปรอๆให้แทนเบิ่งนะ อ่ะอันนี้มาลูกหนึ่งสองสาม โอเคไปยืนรอ เดี๋ยวแม่เอารถก่อน
อาต้องเอาตัวหน่อยง่าย ไม่ถูก
ไปไปโรงเรียนไปเขาสิเขาลบทุ่งละผู้
พี่ไปชงให้หน่อย
ฮะ
พี่ไปชง
เออกะอีแม่สิพาไปไปย่าง
แม่มา มีหมักหงา
เอาบังหามย่างเองลูก
มีหมักหงา
บอกให้พ่อมึงมาตัดบักหญ้าหาเด้อ
เออ
มันบักหญ้าลายนี่นะนักเรียนเที่ยวกันได้ฮือ
มีมีคนเยอะ
อืมอืมไปไปมีคนเยอะ
ไอ้ไปไอ้นั่งมา ไม่หอด
ไปย่างลูก ย่างย่างเอาไว้
แม่กันนุด
นี่ย่างทางนี้เออ
เราใช่มาดู
สวยละย่างมาไว้มาสวยกว่าหมู่ มันเปื้อนเด้ออีแม่อุ้มขวามเด้อ
เออมันจุ่มหน้า
เออ
ขาตรงนี้แหละ
เออมาแม่ <laughs> ไปย่างลูกย่าง
เพื่อนมาด้วย
เออเออไปย่าง
รถอยู่หน้า
ไปย่างไว้ไว้เน่มึงเน่หมู่เลี้ยนแถวไปเลยผู้ ไปย่างไว้ไว้ลูก
แม่มา แม่
เออ
บัว
ว้าย <laughs> มาสั่งว่าวแท้ ไปย่างไว้ไว้ลูก
ไม่ไป แม่แท้ดอกบัว
<laughs>
แม่ เค้ก
โดย
แม่ไปไหนอ่ะ
ไปโรงเรียนเฮ้ย
ไปโรงเรียนไปไหนอ่ะ
มาหน่อยไหม ปะถงออก
ไม่
เอาเฮ้ยอยากเมื่อลูกศิษย์โต <laughs> โดย ปะถงออกลูก
เด้มาเฮียไอ้คิมนี่นะ
น่ะนะไอ้คิมก็มาน่ะผู้ยืนอยู่ผู้บางแน่นาเดียน่ะผู้
นี่เว้ยมายืนเคียงไอ้บอสนี่
นี่น่ะไอ้บอสก็มาน่ะไป
มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเมื่อเลยว่าเลย
อยากเมื่อแล้ว
ยืนดีๆยืนดีๆอย่าหยอกกันแล้วกูสิตี อย่ายืนอย่าหยอกกันลูก
ไปนะแม่ลูก น่ะน่ะนาเดียน่ะโอ้ยบางแน่น่ะยืนก็ยืนโห ไป บางห้ามบ่เก่งเพราะนาเดียซ้ำผู้นาเดียยังยืนผู้
อ้อยก็ไปยืนทางหลังเนาะ
ไม่แม่ปลดออก เอาบ่ปลดก็ไปยืนแล้วลูกไป น่ะไปยืนนะมัน
ไว้หน้าว่าพี่นาเดีย
เออ
เลี้ยวเบิ่งลูก
เออ เอา <laughs> เอ้ยสร้าง ลูกโตไปละเฮ้ยปู่
อย่าไปใส่ แถว แถวมนยืนซื่อมนบ้านนี่ไปซื้อชุดมันสิได้ไปซื้อบ่แนว
อยากไปซื้อสูตรบ่เฮ้ย
มาพี่ก่อน
เออเออ มาทำไปเรียนแถวนะแม่ลูก น่ะนาเดียยังยืนน่ะนะน้ำมนต์ก็ยืนน่ะไอ้บอสน่ะ เออน่ะนาเดียก็ไปแหละพ่อ เออ ไปยืนนะแม่ลูก
มาเตรียมไว้แต่วันอาทิตย์เนาะ
หมู่เขาแถวกระบอกนาน นานไปนะแม่ โอ้
เออเพิ่นงอเพิ่นบ่เห็นธงเพิ่นอ่ะพี่ธงอ่ะ เพิ่นงอเพิ่นบ่เห็นธง
ให้ขี่บนไฟทง เวลาเขานั่นน่ะ
เครื่องเป็นระเบียบอยู่บ่ เบิดอุ้ยลูกข่อยบ่เห็นธง
อยู่ในถุง
ดีได้บ่ ยุ่งนะหมอว่า หมอบ่ให้ยืนดีๆเด้อมนต์บอสคะแนนหมออยู่บ่ได้
อย่าเหยียบตีนแม่ติลูก
แม่ เพชร ไปไหน
ไปยืนเลียนแถวอยู่ผู้ไปลูกไป ห่วยมันก็สิได้เอาเสือขาวไปขึ้นห้านและคะแนวนี่
เสียเสียข้าวได้เนาะ
โอ้ย หมูเลียนแถวกับบ่เลียนแถวผู้ไปเลียนแถวน้ำหมูไปผู้ไปชวนไอ้คิมเลียนแถวน้ำหมูไป ผู้ไอ้คิมก็เลาะอยู่ผู้
นี่มักอันสร้างสร้างเอาไพ่มาให้เอื้อยนี่เอื้อยสิ
<laughs> อย่าเฮ็ดลูกไปเรียนแถวไปลูกไป มาว่าคนเก่ง โอ้ยคนเก่งแล้วคะแนวนี่
ว่าที่พาไปซื้อ
อ่าเบิ่งดู
แล้วเออ
บ่ได้สุดแล้ว
ทางในเพิ่น
เฮ้ย
อ่า
เบิ่งแหน่หมู่เขาโรงเรียนมาห้ามคือบ่ไปเขาลูกหาน้ำมุนต์ก็ยืนอยู่น่ะ ไปเมื่อเขาบ่เขา
เจ็ดทั้งบด เจ็ดทั้งมันแหละ เจ็ดทั้งบด
ไปไปยืนค่ะยืนเขาโรงเรียน
ไปเรียนแถวนะแม่ลูก เรียนแถวนำนาเดียไป
แม่
เออ
ชง
ไปส่งสายไปส่งเรียนแถวป่ะ ไปส่งสายสาย
เฮ้
ฮะ
เฮห้าเฮ
โอ้ย มาโรงเรียนพออยากไปหาแขก
มุนเดินเอาอ้ายไปนั่งแน่
เพชร
โดยจะน้อยจะน้อยไอ้คู่พาเขาหองได้นี่บัดสิไป
เอากระเป๋าถุน ปวดปวด
เอิ้นเอาอ้ายนะแม่
ปวดมามา
เอิ้นเอาอ้ายไปแถวแม่
เป็นเกีย
บักไหลไปเรียนแถวบ่ โอ้ย
เอิ้นเอาไอ้
โอ้ยเอาเสือขาวขึ้นนะลูกหล่ะ เอานั่งลงบัดนี้
เขาไปยืนตากแดดอยู่บ้านเลยไอ้คู่ก็เลย
แม่ เอ
หมูหมู สองคนนี่มวยเอ้ยเบิ่งก็ได้มวย บักไก่กับบักครีมนี่ <laughs>
ป้าก็อยากได้สูตร
เอาอะไรอีปะนะเม
อยู่บนเขาแถว
ตรงก็รับทุกชาติน้องเพชร
ปะนะแม่ไปยืนร้องเพลง <laughs> เออมันกับข้าวหลบทุ่งคือกันฮะดิ
มนยืนเจ้าดีนะมน
คือสินอีกอ้าวเฮ้ยตก
โอ้ยตกอีหยังอีกแล้วนะ
<laughs> มือแรกนะนี่
อะไรเนี่ย
<laughs> เจ้าน้อยเกี่ยวเขากระเบิดและบาทนี้
เฮียนปันหางหัวเลยเจ้า
<laughs> พ่อแม่เกี่ยวเขาแล้วมันกระเบิดแล้วลูก เนาะลูก คือบอกไปยืนเรียนแถวน้ำมูลูกอ่ะ ได้สิเป็นจักเทือ
ร้องเพลงนะแม่ชูเพลงสัตว์ลาวนะ
ให้พ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่พามือเอาอีกี่มาอีกผู้
มึงในหมู่พาร้องนั่น
ไอ้กี่มาเข้าโรงเรียนเนี่ยลุง
แล่นห้องที่แล้วเนี่ยนะอะไรยักษ์เอาไว้แหละ
โอ้ยเป็นนักคู่นี่ตายห่าโลดแนวนี้ ต้นบ่ได้ดอก
และ ลูกคือปวดมากแต่เช้าๆมาบ่มูเข้าหลบลูก นี่มันหน้าแต่ว่าเหือไป